สวัสดียามบ่ายนะพี่น้องเออบ่ายสามสิไปบ้านน้องชายพ่อใหญ่ค่ะ ไปกินกาแฟนำเพิ่นนิดหน่อยก่อนอันบ่ได้ไปตอนคริสต์มาสเออคริสต์มาสหน่อยเนาะก่อนสิถึงต้นคริสต์มาสก็เลยไปตอนนี้นะคะพ่อใหญ่เอารถออกมาแล้วเอาขยะไปทิ้งพร้อมค่ะ ไปแวะซื้ออันยาสูบยาสูบหมดพร้อมอยู่ในห้างจังสิได้ไปบ้านน้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อค่ะบ้านน้องเพิ่นไปไปไปบ่ายสามค่ะบ่ายสามบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็สิบ่ค่อยมืดปะอันบันไดแบบว่า ตอนนี้มันเริ่มแจ้งออกแจ้งออกก็หมายถึงว่าแต่ก่อนนี่บ่ายสามช่วงวันเดือนที่แล้วนะคะบ่ายสามมืดแล้วนะคะ มืดจนได้ไต่เทียนไต่ไฟ ตอนนี้บ่ายสามก็ยังแจ้งออกนิดหน่อยนิดหน่อยมันสิเริ่มแจ้งออกไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันใกล้สิมืดก็บ่ถึงว่าใกล้สิมืดแต่ว่ามีนาก็น่าจะมืดแล้วค่ะสำหรับหิมะเนาะมันก็สิแจ้งออกแจ้งออกก็สิบ่มืดปานใดก็สิเห็นแสงสว่างหลายกว่าความอ่าความมืดเนาะค่ะ มันก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะวัฏจักรหมุนเวียนในแต่ละปีในฤดูของช่วงของฤดูกาลนะคะ ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวอย่าเวียดอินแต่ว่าแม่มมีแขกมาเบิ่งซานตาคลอสก่อนเพิ่นสิได้เก็บ มือสัตว์มือคริสต์มาสหน่อยนั้นมาบ่ได้เจ้าของบ้านท้องเสีย อุตส่าห์นัดกันสิกินปลาตอกปาร์ตี้ซื้อข้าวมาอย่างดียามมื้อเช้าโทรไปบอกท้องเสียทั้งคู่ค่ะเพิ่นก็เลยนัดมากินกาแฟวันนี้ อ่าถอยแล้วจอด เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณในหน้าบ้านให้ดูก่อน บ้านหน่อยเพิ่นหน้าฮ้อนก็หน้าอยู่หน้าหนาวก็ไม่ไหวจะเครียดเนาะหิมะสูงฮอดบ่มีทางย่างเข้าอือสวนผักหน่อยค่ะ เห็นบ่กลายเป็นคริสต์มาสกระท่อมเต้นยืนอยู่หั่นท่อมเต้นก็คืออันซานตาคลอสซานตาคลอสนะคะหนาหิมะหนามาก Har det tomten ute också. Det är fin. Han inte plocka นะเพราะใหญ่น้ำมูกไหลแล้วเออ nästa vecka ละอ๋ออาทิตย์หน้าเพิ่นจังสิเริ่มเก็บพุ่นน่ะแอปเปิลเออแอปเปิลแห้งอยู่ในต้นหมองหันก็สวนผักก็หิมะเต็มพออันหิมะหมดต้นนั่นสตรอเบอรี่มันก็เกิดขึ้นเอง ต้นหอมหมู่นี้มันก็ขึ้นมาใหม่บ่ต้องปลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน Det tomten kallt. <laughs> Han sa tomten.
ซานตาคลอสค่ะ แน่ อ๋อ ข้างเทิงกับซานตาคลอส ห้องกาแฟเพิ่นข้างล่าง เออข้างล่างกับซานตาคลอส แด่ซานตาคลอส ทอมเต็นอีท็อปตะ อายุบันไดกับซานตาคลอสค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนค่ะมันหนาว คุยไปก่อนเจ้าเพราะว่าถ่าย <laughs> นี่เฮือนเจ้าก่อน ต้นคริสต์มาสเพิ่นพี่น้อง นี่ ทอมเต็นเพิ่นหลายดีเด้นี่เพิ่นเก็บไปแล้วบางส่วนเด้นี่ อันนี้รอให้ญาติพี่น้องมาก่อนหลานชายพ่อใหญ่ มาแล้ว ลูกของพี่สาวที่ตายนะคะ ทุกมุมเลยเด้ นี่ให้เบิ่งซ่าๆ เยอะมาก เดี๋ยวสิถามว่าปีนี้จักชิ้นปีที่แล้วห้าร้อยกว่าหรือสี่ร้อยกว่านี่แหละ
Har du den kvar uppe än då, Roland?
อืมหลอดไฟก็ ซานตาคลอสค่ะ
Vad gjorde du då? Sköt du hål igen?
ส้วมก็ซานตาคลอสฝาโถส้วมก็ซานตาคลอสเด้งานนี่
Jaha. Jaha.
ขนาดพ่อมเช็ดเท้ายังเป็นซานตาคลอส
Jag har fattat tre stora tallrikar för mig.
Ja, då dammsuger.
Ja.
Så jag får tolv.
Det gjorde jag igår.
Men eh, jag har inte sett. Jo, jag fick köpa
Ja, eller hur?
blandat. Det var olika, men det vill jag inte.
ฮะ
Ska det vara, ska det vara lika.
Det får du plocka.
Eh, nej, jag vill inte ha det. Jag vill ha det där götta. Ja.
Ska du ha en?
ยังก็เริ่มซื้อซานตาคลอส
Men
Ja, men vad, ja, men
กินกาแฟแล้วก็มาเบิง ซานตาคลอส
Ja, jävlar.
en batteri.
Köpa du Janne.
Var hittade du den där någonstans? Har du fått den ett tag?
Köpa du till hem, till din hem. Det är roligt som barn.
Ja, jävlar.
เต็มเฮือน Hur mycket stycken du har tomten hemma i år? Hur mycket stycken i år tomten?
Ja, hur många stycken? femhundra.
Femhundra.
Ja, det är lite drygt ska det vara.
ประมาณห้าร้อยปีนี้ซื้อมาเพิ่มก็มีเมื่อกี้
Eller är du tvungen att ta bort lite kulor där för att han ska stanna?
เดี๋ยวฮอทอทีม
Men man lär trycka av.
เดี๋ยวฮอดมเดี๋ยวฮอทอเดน
Jaha. Det är sån där tomten är skottpengar på.
Nej.
อืม
Jo. Jag vet inte att du
Femhundra stycken idag
så här.
Ja, över femhundra.
Du ska få ett uppdrag, Sven, av mig.
อ๋อ ปีที่แล้วสี่ร้อยกว่า
Vadå, vill du ha tillbaka sjalen?
ในห้องครัว ในห้องนอนก็มีนะคะบางหม่อง
Sven ska få ett uppdrag av mig.
ก็บ่ได้ไปถ่าย
Kom Sven, så ska du få ditt uppdrag.
ตัวนี้น้อยไปนิ้วก้อยด้วยนี่
Eller vem det är nu.
Det var Anneli hälsa.
<laughs> กินกาแฟแล้วแล้วก็เลยส่วนกันย่างเบิ่งสิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง ไปเยอะดู
Du känner väl igen dem?
ห้องน้ำกับ
Jag rullar bara.
ฮะ
Gammal dagisfröken.
Ja, men nu har du gått ner. Jag kan inte bara ringa på dörren och säga. Men jag har...
Nej, men det kan vi
กินกาแฟแล้วพากัน ย่างมาเมื่อ
Har du? Jag skulle vilja ha...
กี้ข่อยมาบ่ทันได้เปิดไฟพี่น้อง
Den här tycker jag är sånt här. Förstår du? Med lite
โซกันลงไป
Då säger jag åt honom att hon får ringa till och tala om vilken färg och
กว่าสิ ลากันได้พี่ น้องเอ้ยกว่าสิมือเมื่อ
vill ha på dem, säger jag.
Okej.
Han är, han är bra.
Nej, men jag vet vem man är som förälder.
Ja, Rågång.
Men jag tycker det skulle vara roligt.
Ja, bor han kvar där uppe?
Jag skulle vilja ha två.
Ja. Bor ni uppe?
Jag gillar den här varianten gillar jag.
Ja.
Den varianten.
ยันเน่แดนซ่า
Har du den här eller?
Ta igen, ta igen.
Den också.
Ja.
<laughs> เมื่อกี้ละเซน
Någonstans.
Det är ju eller
Jag,
Ja,
jag, jag har bestämt att jag,
Jämt någon kan veta lite olika fröken.
jag ska spara och ge
Hur då?
Ja, det gillar också.
någonting som de ska
คันนี้ปรับมาบ่เหลือของเขาด้วยนี่
Ja.
Jag ska få.
มันลือเรียบ
Mm.
Knacka till honom.
Men ja, det höll jag på, jag sa ju aldrig det.
Ja, här.
Den där.
แล้วแม่น้อยจะเมื่อก่อนนะเด้อค่ะเด้อ
Motorcykeln där.
Ja, de där ja.
Du ska ha sett Mylle.
De är så
Bilen som jag rätt.
Ja. Och du ska ha sett min panna han kom dit och klotade med svansen han stod där.
Ja. <laughs>
Vart hade stirre hund?
ยันนี่ทอเฉิบอ่ะไปให้แต่ไหนชอบเปิด
Ja. Min.
Den låter inte fan.
Det här är du.
Jag hittar ingenting.
Ja, men då ska man, det är säkert att komma åt den, men trycka lite försiktigt på huvudet.
เอาไปละค่ะเพิ่นอยากให้มาเบิงมาเบิงกันแล้วนะคะ
Låter.
ไป
Ja, det har jag gjort med dem.
ไปก่อนเด้อจ้าด้วยรักใจใส่จ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
Barnbarn.